กรมสรรพสามิตขอแนะนำช่องทางการต่อใบอนุญาตขายด้วยตนเองผ่านช่องทาง Self Service สำหรับประชาชนผู้ประกอบการที่ต้องการต่อใบอนุญาตขายสุรา ยาสูบ ไพ่ เพียงแค่สแกนจ่ายค่าธรรมเนียม ก็ได้รับใบอนุญาตใบใหม่ สะดวก รวดเร็ว อยู่ที่ไหนก็ทำได้ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ให้นำมือถือของเรามาสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนใบอนุญาตที่ต้องการต่ออายุ แล้วจะมีลิงก์ขึ้นมา ให้กดตรงลิงก์ได้เลยค่ะพอกดลิงก์แล้วระบบจะแสดงข้อมูลใบอนุญาตของเราขึ้นมา เช่น เลขที่ใบอนุญาต วันที่เริ่มต้นอนุญาต วันที่สิ้นสุดอนุญาต เราสามารถต่อใบอนุญาตด้วยตนเองได้ภายใน เก้าสิบ วัน ก่อนที่ใบอนุญาตจะหมดอายุ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มต่ออายุ ระบบจะแสดงยอดค่าธรรมเนียมที่ต้องชำระ ให้เรากดยืนยันได้เลยค่ะ พอเรากดยืนยันแล้ว ระบบจะแสดง คิว อาร์ Code สำหรับจ่ายเงินค่าธรรมเนียม ให้เราแคปหน้าจอหรือบันทึก คิว อาร์ Code เพื่อนำไปสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร สำหรับวิธีการสแกนจ่ายเงิน ก็ให้เข้าแอปพลิเคชันของธนาคาร แล้วไปที่สแกนจ่าย โดยเลือกสแกนจ่ายผ่านภาพ คิว อาร์ Code ที่ได้บันทึกไว้ โดยสามารถชำระได้ทุกธนาคาร หลังจากชำระเงินแล้ว รอสักครู่ เพื่อให้ระบบประมวลผลใบอนุญาตใบใหม่ โดยสามารถตรวจสอบโดยทำการสแกน คิว อาร์ Code ที่ใบอนุญาตเดิม ระบบจะแสดงใบอนุญาตใบเดิม ให้เลื่อนมาด้านล่างสุด ระบบจะแสดงใบอนุญาตใบใหม่ ให้กดที่ใบอนุญาตใบใหม่ได้เลยค่ะ ระบบจะแสดงใบอนุญาตขายใบใหม่ที่ต่ออายุเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตรวจสอบวันที่เริ่มต้น และวันที่สิ้นสุดอนุญาต โดยสามารถบันทึกใบอนุญาตขายได้สองวิธี ดังนี้ หนึ่ง ส่งทางอีเมล ระบบจะให้กรอกเลขสี่ตัวท้ายของเลขประจำตัวผู้เสียภาษี และระบุอีเมลเพื่อรับใบอนุญาต แล้วกดส่งอีเมล สอง การดาวน์โหลด ระบบจะให้กรอกเลขสี่ตัวท้ายของเลขประจำตัวผู้เสียภาษี เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้กดดาวน์โหลด เราก็จะได้รับใบอนุญาตขายที่ต่ออายุเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับขั้นตอนการต่อใบอนุญาตขายด้วยตนเองผ่านช่องทาง Self Service ไม่ต้องเดินทาง ลดค่าใช้จ่าย ลดปริมาณการใช้กระดาษ สะดวก รวดเร็ว สร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนและผู้ประกอบการ อยู่ที่ไหนก็สามารถต่อใบอนุญาตได้ค่ะ